ผมรอบหน้าก็มีกระดาษทองขาวนะครับผมเขียนชื่อเพลงมาด้วยส่งให้เราสวัสดิ์วันนะครับผมให้ เราได้จัดไปเล่นกันนะครับผมกับทีมงานของฝันใจบ้านนา
โอ้โห
นะครับผมก่อนที่จะจัดเพลงนะครับผมก่อนที่ขึ้นเพลงใหม่เนาะขออนุญาตด้วยกันนะครับผมขอประกาศขอบคุณตรงนี้นะครับผมกับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านกันเลยนะครับผมตั้ง50กว่าคนกันทีเดียว
ครับผม
ที่ออกค่าใช้จ่ายนะตรงนี้ถูกต้องนะครับผมจะอ่านชื่อทั้งหมดก็คืนนี้คุณจะอ่านไม่หมดเนาะนะครับผมเพราะว่าชาวบ้านชาวสำมะโรงทุกท่านนี่โอ้โหใจบุญจิตศรัทธากันเลยนะครับผมนะเราก็ขอกล่าวขอบคุณด้วยกันนะครับผมกับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนำทีมด้วยท่านนายกนะครับผมสุรชัย
ขอชาร์จแบตก่อนนะครับ บ อกมือกีตาร์ขอแป้งให้นางรำหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอี่ยมสำอางนะครับผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำมะโรง
จ้า
นะครับผมแล้วก็อีกสองท่านนะครับผมกับทีมงานของท่านรองนายกเนาะนะครับผมกับท่านรองไพลินนะครับผมลีลาโกนะครับแล้วก็ท่านรองสมศรี
ขอแป้งให้นางรำมา ไม่แล้ว เขาก็ขยันย่างเนาะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วจะขายขายหมดไหม
พันใหญ่นะครับผม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำมะโรงกันด้วย
จ้า
นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งทีมงานนะครับผมผู้ประสานงานติดต่อพวกเราสองหาสวรรค์ทุกปีนะครับผมกับทีมงานของจ่าเอิญเนาะเรียกงานเป็นจ่าเอิญนะครับผมทีมงานขวัญใจบ้านนานะครับผมมาลูกศิษย์ของปู่ชงนะครับผมมาร่างทรงมาท่านปู่ฤาษีนาวากันด้วยนะครับผมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเปิดโอกาสตรงนี้ให้น้องรำนั่งพักเหนื่อยสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับผมสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ขอฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมเพชรบุรีกันเลยเนาะ
ถือว่าเป็นงานระดับจังหวัดเลย
ไอเราก็นึกว่าขนตาจริง
ครับผมงานพระนครคีรีนะครับผมมาปีนี้ก็วนกลับมาจัดอีกหนึ่งครั้งนะอูจ๋าครับผมนะครับผมงานก็มีทั้งหมด10ค่ำคืนกันเลยทีเดียว
โอ้โห
นะครับผมมาก็มีรำวงทุกค่ำคืนเนาะ
จ้า
นะครับผมทางรำวงนั้นก็อยู่ตรงหลังบูธของโตโยต้า
ครับผม
นะครับผมหลังบูธโตโยต้าเลยทุกค่ำคืนมีรำวงย้อนยุคทุกคืนเลยเนาะ
นอกจากขนตาที่ปลอมแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหมที่ปลอมอ่ะ
ไม่มีอะไรปลอมนอกจากขนตา
ครับผมแล้วก็ขออนุญาตอ่านกองเชียร์ว่ามีใครบ้างแล้วกันเนาะครับผมนะครับผมงานนี้ตั้งแต่วัน
หน้าเดิมขนตาปลอมค่ะขนตา
มี
ปลอม
ที่ 21 ถึงวันที่ 2 มีนาคม
แต่ขนตาปลอมอะ
หน้าเดิมหมดเลย
นะครับผมมาในคืนแรกแล้วกันนะครับผมคืนที่ 21 นะครับผมก็อยู่กับกองเชียร์นะครับดวงตะวันนะครับผมดวงตะวันเนาะ
อ่าฮะ
นะครับผมคืนที่2ก็ 22 ก็เป็นดวงตะวันเหมือนเดิม
อิ๋ว
จ้า
นะครับผม 23 24 สนุกสนานกับพวกเรา
น้ำเนี่ยนอกจากขนตาปลอมแล้วไม่มีอะไรปลอมเลยใช่ไหม
สหสวรรค์
หนูเหรอคะ
นะครับผมในคืน
น้ำนอกจากขนตาปลอมแล้วไม่มีอะไรปลอมเลย
25 นะครับผมสลับสับเปลี่ยนกองเชียร์เนาะนะครับผมเป็นงานของ
ธรรมชาติเลย
คุณลูกคะหนูไม่มั่นใจไม่น่าจะ
แสนรักชูดวงนะครับผมในคืนที่ 25 เนาะ
อ่า
ครับผม 26 27 28 นะครับผม3ค่ำคืนอยู่กับพวกเรากองเชียร์
นอกจากขนตาปลอมแล้วขนตาปลอมอย่างเดียวค่ะนอกนั้นหน้าเดิมหมดเลย
สหสวรรค์ นะครับผมก็เดือนถัดไปเนาะกับวันที่ 1และ 2 มีนาคมเป็นหน้าที่ของกองเชียร์
มีอย่างเดียวที่ปลอมก็คือขนตาค่ะ ขนตาปลอมค่ะหน้าไอ้นี่ขนตาปลอมเหมือนกัน
ดวงตะวันนะครับผมทุกค่ำคืนก็มาสนุกกันได้หลังบูธของโตโยต้านะครับผมมาหรือว่าทางหน้าเบนสนามหน้าเบนนั่นเอง
หน้าเดิม ขนตาปลอมจริง
จ้า
หลายๆท่านก็รู้จักกันดีนะครับผมมา
ดูน้องไม่ค่อยจะเชื่อดูตา
ขออนุญาตแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ตามคำขอของทีมงานฝันใจบ้านนานะครับผมขอมาหลากหลายผลงานเพลงกันเลยเพลงไหนเราเล่นไม่ได้เราขออนุญาตจัดเพลงอื่นเพื่อทดแทนท่านไป
ครับ
นะครับผมช่วงนี้พี่ขอมาเราจัดให้แล้วกันนะครับผมก็บอกว่าสามโลนี่ของแท้แน่นอนเนาะ
อ่าฮะ
ยาวๆกันไปช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านกันเลยด้านบนเวทีเลยครับผมเรียนเชิญเลยจ้า